การที่เราปลูกในกระถางแบบนี้นะคะ จะดูแลง่ายกว่าที่เราปลูกบนพื้นดินค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้อยู่ในสวนไม่ได้ออกไปเข้าป่าค่ะ วันนี้วารุตามีสิ่งนี้ค่ะ จะมาปลูก นี่ก็คือหัวแครอท นี่ค่ะ วารุตาตัดออกมาแล้วจะเอามาปลูกในสวนค่ะ แล้วก็มีหัวของหัวไชเท้าด้วย นี่ค่ะ วรุตาจะเอามาปลูกในกระถางเนื่องด้วยว่า ถ้าเราเอามาปลูกในขณะที่เขางอกแบบนี้นะคะ โอกาสที่เราจะมีหัวไชเท้ากินในสวนของเราแล้วก็หัวแครอทเกิดขึ้นได้ค่ะ วรุตาไม่เคยลอง วันนี้อยากจะมาลองค่ะ ว่ามาจะประสบความสำเร็จไหม วรุตาจะเอาใส่ในกระถางค่ะ กระถางนี้ก็เป็นกระถางเมื่อก่อนเคยเป็นกระถางของต้นมะเขือเทศ แต่ตอนนี้มะเขือเทศลาจากไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีนี่ ผักน้ำมาขึ้นแทนค่ะ แต่ตอนนี้เขาก็ลาจากวรุตาไปเช่นเดียวกันแล้วค่ะ เนื่องด้วยว่าเมล็ดของเขาได้ดีดกระจายไปทั่วทั้งสวนของวรุตาแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีต้นนี้ก็มาขึ้น แล้วก็นี่ก็กลีบดอกไม้ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็เลยจะเปลี่ยนกระถางตัวนี้มาเป็นปลูกหัวไชเท้าแล้วก็หัวแครอทแทน เดี๋ยวเรามาช่วยกันปลูกกันนะคะ จะมาดูว่าการปลูกของวรุตาครั้งแรกจะประสบผลสำเร็จไหม เดี๋ยวมาช่วยกันปลูกเลยค่ะ อันดับแรกต้องเอาของเก่าออกก่อนค่ะ ดินร่วนซุยมากๆเลยค่ะ ต้นไม้พวกนี้นะคะ วรุตาจะไม่ทิ้งใส่ในถังขยะนะคะ จะเอาไว้ใส่ในใต้ต้นไม้ค่ะ ดูต้นนี้ เขามาขึ้นให้เราเองนี่ หญ้าเปรี้ยว หญ้าเปรี้ยวค่ะ วรุตาไม่ถอนออกนะคะ เพราะหญ้าเปรี้ยวนี้รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ ดินแห้งนิดนึงแต่ก็โอเคค่ะ ร่วนซุยมากๆ ง่ายๆนะคะ วรุตาก็จะเอา หัวไชเท้าแบบนี้ฝังลงไปเลยค่ะ ฝังลงไปเลยในดิน ให้เขาโผล่ใบออกมา ค่ะ ง่ายๆหนึ่งหัว หัวนี้ก็สวยมากๆเลยค่ะ บ้านวรุตาจะอยู่ใกล้กับโรงเรียนนะคะ จะได้ยินเสียงเด็กเขา มาเล่นตอนพักนี่ค่ะ แดดอาจจะสะท้อนนิดนึงนะคะ เพราะวันนี้ แดดหลุบๆโผล่ๆค่ะ นี่ หัวแครอทวรุตา การที่เราปลูกในกระถางแบบนี้นะคะ จะดูแลง่ายกว่าที่เราปลูกบนพื้นดินค่ะ สามารถควบคุมดูแลการปรับน้ำหรือการดูแลวัชพืชได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวเมื่อหลังจากปลูกแล้วนะคะ เดี๋ยววรุตาจะมาคอยอัปเดตสถานการณ์ค่ะอุ้ยนี่ หัวนี้น่ารักจุดๆ ไม่รู้ว่าจะรอดไหม เดี๋ยวเราก็รดน้ำค่ะ นี่ วรุตาตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาคอยอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะว่าหัวไชเท้ากับหัวแครอทของวรุตาที่ปลูกในถางเป็นอย่างไรกันบ้าง สุดยอดเลยค่ะ ส่วน ที่เป็นพืชแบบนี้หรือพืชต่างๆที่อยู่ในสวนนะคะ วรุตาจะไม่เอาไปทิ้งในถังขยะ เราจะเอาไปวางไว้ใต้ต้นไม้เพื่อที่เขาจะได้กลายมาเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเราต่อไปค่ะ วรุตาก็จะมาวางแบบนี้ไว้กับใต้ต้นไม้ค่ะ เพราะว่าดินในสวนของวรุตาจะเป็นพื้นดินที่ค่อนข้างจะมีแต่หินค่ะ ยอดใบไม้กิ่งนี้วรุตาก็จะวางไว้แบบนี้ค่ะ ในกรณีที่อากาศร้อน เขาก็สามารถที่จะอยู่ได้ค่ะ เราไม่ต้องรดน้ำ เขาก็อยู่ได้เนื่องด้วยว่าเขามีใบไม้ตัวนี้เป็นตัวกั้นแล้วค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวมาคอยอัปเดตสถานการณ์ว่าปลูกแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย